ภารกิจข้างหน้าที่ต้องเผชิญเริ่มขึ้นเมื่อเขาก้าวออกจากกำแพงพระราชวัง โลกทั้งใบรอการทดสอบของเขา เส้นทางที่แสนยาวไกลเพื่อไปป่าเนเมีย ระหว่างทางผู้คนแตกตื่นและวิ่งหนี ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงอสูรตรงๆ มีแต่ความเงียบและน่ากลัว เมื่อถึงป่าลึกแห่งเนเมีย เสียงคำรามก็ดังกึงก้องสะท้อนไปทั่วป่า สิงโตเนเมียก้าวออกมาและทุกย่างก้าวของมันแสดงถึงพลัง ที่มาพร้อมดวงตาที่ดุร้าย เฮอร์คิวลิสตัดสินใจใช้อาวุธที่มีเพื่อจะสยบมัน ดวงตาแดงก่ำค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด สู่การเผชิญหน้ากันครั้งแรก เฮอร์คิวลิสฟาดอาวุธที่มีใส่สิงโต เขาชะงักและตระหนักได้ในทันทีว่าอาวุธที่มีไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย สิงโตยังคงแสดงความเกรี้ยวกราด ส่งเสียงคำรามใส่ มันพุ่งตัวเข้าใส่เฮอร์คิวลิส แต่เฮอร์คิวลิสก็ทุ่มสุดเข้าสู้ ตัวสิงโตยังคงเกรี้ยวกราดและพุ่งเข้าใส่เฮอร์คิวลิส จนเขาล้มลงและเกือบถูกเท้าของมันตะปบเข้า ดินฟุ้งตลบ เฮอร์คิวลิสตัดสินใจใช้เพียงสองมือกับพลังทั้งหมดที่มีจัดการสิงโต ดวงตาเขาเต็มเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น และแล้วเขาก็สยบสิงโตได้จนมันไม่เหลือลมหายใจอีกต่อไป เฮอร์คิวลิสเหน็ดเหนื่อยแต่ไม่พ่ายแพ้ เขาถลกหนังสิงโตด้วยกรงเล็บของมันเอง เพราะมีแต่สิ่งนั้นที่ตัดผ่านได้ และเมื่อคลุมหนังสิงโตบนบ่า เขาได้สัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความยิ่งใหญ่ ภารกิจแรกจบลง แต่เส้นทางอีกยาวไกลยังรออยู่